สวัสดีค่ะ ปริมเองนะคะ คลิปนี้ปริมจะมาสอนทำดอกกุหลาบ ใส่ปลายอุบะนะคะ เป็นกุหลาบปริมตั้งชื่อว่าเป็นกุหลาบPRIMROSEละกันนะคะ กุหลาบของปริมเอง ก็คือปริมก็จะดัดแปลงจากแพทเก่านิดหน่อยนะคะ จะสังเกตว่าตัวกลีบเขาก็จะมี เหมือนมีรอยหยักขึ้นมานะคะ เวลาเราใส่พวงอุบะแล้วนะคะ เดี๋ยวปริมเอาตัวอย่างใส่พวงอุบะให้ดู นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะ มีรอยหยักของกลีบที่สวยขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นสีอ่อน นะคะ ก็จะเห็นชัดขึ้น เราจะใช้ไหมพรม4พลายทั่วไปนะคะ เข็ม ที่ปริมจะใช้เทสให้ดูนี้ปริมจะใช้เข็มเบอร์ 2/0 นะคะ ขนาด 2.0 มิลลิเมตร จริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้หลายเบอร์ขึ้นอยู่กับขนาดไหมนะคะ ก็โดยทั่วไปหลักๆปริมจะใช้อยู่ 3 เบอร์ก็คือ 2.0 1.75 แล้วก็ 1.5 นะคะ 3 เบอร์ที่ปริมจะใช้อยู่หลักๆ อันนี้ปริมจะเอาเบอร์ 2.0 มาเทสให้นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราขึ้นโซ่ 20 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นะคะ พอเราได้ 20 แล้วนะคะ เราเอานิ้วจิกไว้แล้วเราใส่ขึ้นไปอีก 7 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ เสร็จแล้วเราพันหัวเข็มค่ะ 1 ครั้ง จิ้มลงตรงหลักที่นิ้วที่เราจิกไว้เนี่ยนะคะ จิ้มลง พันหัวเข็มดึงขึ้นมานะคะ แล้วปลดออกทีละ2ช่อง นะคะ แล้ว พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านล่างเราจะเว้น1โซ่นะคะ ลงโซ่ถัดไป นะคะ เว้น1โซ่ ลงโซ่ถัดไป พันหัวเข็มทำตัว F ลงเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราทำโซ่4 1 2 3 4 นะคะ พันหัวเข็มจิ้มลงที่ช่องเดิมค่ะ ช่องเดิมก็คือช่องที่เราทำตัว F เมื่อตะกี้นี้นะคะ เราทำ F ซ้ำลงที่ช่องเดิม หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หลักถัดไปเราทำพันหัวเข็มข้างล่างเว้น1นะคะ จิ้มลงช่องที่2 ปลดทีละ2จนหมด แล้วทำโซ่4ก้าน พันหัวเข็มจิ้มลงที่ช่องเดิม แบบนี้นะคะ พันหัวเข็มด้านล่างเว้น1หลัก โซ่4ก้าน พันหัวเข็มจิ้มลงที่ช่องเดิม เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดโซ่ เราจะได้ช่องแบบนี้นะคะ ทั้งหมด10ช่อง ทำไปจนสุดโซ่แล้วเราจะได้10ช่อง เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ปริมทำเสร็จตรงนี้แล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปริมก็ได้10ช่องแล้วนะคะ เดี๋ยวปริมจะนับให้ดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็10 ก็คือเราก็จะนับไอ้ตรงช่องโซ่4กั้นเนี่ยค่ะ มันจะได้10ช่อง ทีนี้เราจะขึ้นแถวที่2กันนะคะ ขึ้นแถวที่2ก็คือ <clears throat> เราขึ้นโซ่3ก่อน 1 2 3 แล้วเราพลิกกลับนะคะ พอเราพลิกกลับปุ๊บ คราวนี้เราจะใส่ตัวกลีบเขาแล้วนะคะ พันหัวเข็มครั้งหนึ่ง เราลอดลงไปใต้โซ่ ใต้ช่องโซ่นี้เลยนะคะ ไม่ต้องเจาะ ลอดลงไปนะคะ ทำ F ขึ้นมานะคะ ทำ F อีกตัวหนึ่งนะคะ F 2ตัวแล้ว ทีนี้พอตัวที่3 เราพันหัวเข็มทั้งหมด3ครั้ง 1 2 3 นะคะ พันหัวเข็มทั้งหมด3ครั้ง จิ้มลงไปเหมือนเดิมที่เดิมนะคะ ดึงขึ้นมาไม่ต้องดึงสูงมากนะคะ ดึงพอให้เขาอยู่แค่พอแบบอยู่ระดับปากเข็มอย่างนี้ แล้วเราปลดทีละ2ค่ะ 1ครั้ง 2ครั้ง 3ครั้ง และ4ครั้ง เห็นไหมคะ เราจะมี อันนี้เป็นโซ่3นะคะ แล้วก็ F1 F2 แล้วก็พันหัวเข็ม3ครั้ง ตามด้วย F อีก2ตัวค่ะ F ก็คือพันหัวเข็มครั้งเดียว แล้วก็พันหัวเข็มอีก นี่เราก็คือเราก็จะได้1กลีบแล้วนะคะ มันจะดูย่นๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจ แล้วเราใส่โซ่3 1 2 3 เราจะมาลง x กันนะคะ ลง x ก็คือเราจะลงช่องระหว่าง f ของข้างล่างตรงนี้ อันนี้จะเป็นช่องที่เราทำกลีบถัดไปเห็นไหมคะ ช่องที่นิ้วโป้งปริมจิ้มอยู่ จะเป็นช่องที่เราทำกลีบถัดไป เราจะลงกันที่ตรงนี้ค่ะ x ตรงนี้นะคะ ที่มันอยู่มีตัว f ข้างล่างอยู่ติดกันเลย2ตัว เราจิ้มลงไปตรงกลางระหว่างตัว f ทั้ง2ตัวเลยนะคะ แล้วเราทำ x x ก็คือควักธรรมดา คอทอ ดึงขึ้นมา แล้วเราขึ้นโซ่1 โซ่2 โซ่3 ทำเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม ทำตัว F 2ตัว F1 F2 ตัวที่3ทำพันหัวเข็ม3ครั้ง นะคะ ปลดทีละ2ค่ะ ปลดครั้งที่1ปลดครั้งที่2ปลดครั้งที่3และปลดครั้งที่4พันหัวเข็มทำตัว F อีก2ตัว นี่คือจะเป็นลักษณะกลีบของเขา นะคะ แบบนี้ เราจะทำไปจนสุดเลยนะคะ เราจะทำไปจนสุด ตรงนี้เลย